สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแก้วอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะเอาวันนี้แก้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ สมมติว่า เอ่อเรามีเนื้อสัตว์นะคะ ทุกคนเอ่อแล้วเราต้องการที่จะเก็บเอาไว้ในตู้เย็นนานๆนะคะ วิธีการที่เราจะเก็บไว้ได้นานก็คือการซีนสูญญากาศนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเครื่องซีนนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ วันนี้แก้วจะมาสอนวิธีซีนถุงสูญญากาศง่าย ๆนะคะ โดยไม่ต้องใช้เครื่องซีนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่ค่ะ เราต้องมีถุงมือนะคะ แล้วก็มีน้ำใส่ใส่กระมังมานะคะ และนี่ก็คือถุงซีลนะคะ เป็นถุงซีลสุญญากาศ อันนี้ก็ซื้อมาแพ็คละประมาณร้อยแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็มี อันนี้นะคะ ที่หนีบผม อ่า เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะ เอาถุงมา แล้วเราก็ใส่ เนื้อลงไปนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็ เอามาใส่ลงไปในน้ำนะคะ แช่ในน้ำนะคะ แล้วก็ไล่ลมค่ะ นี่ค่ะ แค่แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ ไล่อากาศออกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ นี่ค่ะ ใช้ ที่หนีบผมนะคะ หนีบลงไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ ถุงซีลแบบสูญญากาศนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแก้วจะทำให้ดูอีกทีนะคะ ก็จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ ค่อยๆไล่อากาศออกนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้สูญญากาศแบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ เอา มาใช้ เครื่อง หนีบผมนะคะ นี่ค่ะ อ่านี่ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ การซีนถุงสูญญากาศนะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ที่ไม่ต้องใช้เครื่องซีนนะคะ ก็ ทุกคนก็สามารถเอาไปลองทำกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปแก้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ